สวัสดีครับสำหรับในตอนนี้จะมาดูวิธีการเปลี่ยนลูก เซอร์กิตเบรกเกอร์นะครับเซอร์กิตเบรกเกอร์เป็นแบบ สาม สามเฟสนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น เบรกเกอร์สามเฟสแบบ สามสิบสองแอมป์นะครับ นี่ครับสำหรับตู้โหลดก็จะเป็นตู้โหลดแบบสามเฟสนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเซอร์กิตเบรกเกอร์ เราต้องตัด เบรกเกอร์ main ตัดเบรกเกอร์ main off เบรกเกอร์ main ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย เมื่อเอาเบรกเกอร์ลงแล้วก็ลอง test ดูเผื่อ หน้า contact ของ เบรกเกอร์มันค้างอยู่นะครับมันต้องไม่มีไฟนะครับเนื่องจากไฟสามเฟสมันจะ เป็นลักษณะว่ามันจะมีลายค้าง test test ที่ busbar นะครับ busbar ใต้เบรกเกอร์ มีไฟไหม โอเคแสดงว่า เบรกเกอร์ได้ตัดลายทั้งสามเส้นออกไปแล้วนะครับ ครับหลังจาก ปิดไฟแล้วเราก็เอาลูก circuit มาใส่เข้าไปนะครับโดยการกดเข้าไปให้ตรง มันจะมีขาล็อกของมันอยู่นะครับ ดันเข้าไป ครับ ต้องดันเข้าทีละข้างนะ เข้าไหมครับ ครับหลังหลังจากที่ประกอบลูก circuit เข้าที่แล้วนะครับต่อไปเรามาดู การ หลักการของ ตู้โหลด ตู้โหลดแบบไฟสามสาย สามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ ลองเช็คดูว่า มันมีไฟสมบูรณ์หรือไม่ในลูก circuit นะครับ โดยการตั้ง มิเตอร์นะครับไปที่วัดวัด โวลต์นะวัดโวลต์กระแสสลับ เป็นโวลต์ เอ ซี นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเปิด เปิดเบรกเกอร์ main นะครับเปิดเบรกเกอร์ main ก่อน โอเคเปิดเบรกเกอร์ main เสร็จแล้ว เราลองเช็ค ไฟสามสายก็คือระหว่างเฟสหนึ่งกับลายหนึ่งกับลายสองมันจะได้ เท่ากับสามร้อยแปดสิบโวลต์ ระหว่างลาย ระหว่างลายหนึ่งกับลายสอง นะครับ ลายหนึ่งกับลายสองมันต้องได้ สามร้อยแปดสิบนะครับตอนนี้ไฟมาอยู่ที่สี่ร้อยสามโวลต์นะครับต่อไปเทียบลาย สองกับลายสาม นะครับลายสองกับลายสาม ลายสองกับลายสาม มันก็ต้องได้สามปกติมันต้องได้สามร้อยแปดสิบนะครับ ตอนนี้ก็โวลต์มันเกินมาอยู่ ก็ถือว่าอยู่ในอยู่ใน range นะครับ ต่อไปลายหนึ่งกับลายสามนะครับ ก็คือเทียบระหว่างลาย ลายกับลายมันต้องได้สามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับสำหรับไฟ สาม สามเฟสนะครับ มองไม่เห็น โอเค ประมาณสี่ร้อยโวลต์ อ่า ระหว่างลายหนึ่งกับลายสอง ต่อไปก็เราเทียบกับ neutral นะครับ ดู busbar neutral busbar neutral อยู่ไหนเอ่ย busbar neutral ตัว N นะครับ ตัว N อันนี้มันมีในตู้โหลดมันจะมี busbar ground นะครับ แล้วก็ busbar neutral แล้วก็มีเบรกเกอร์ main อ่า input สามสาย นะครับ หนึ่ง หลังจากที่เช็คเบรกเกอร์ main ว่าไฟสมบูรณ์แล้วเราลองมาเช็คดูที่ตัวเบรกเกอร์ตัวที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ โดยการ on breaker โอเค on breaker เสร็จ ลองเทียบ ลองเทียบกับ neutral นะครับ ลายหนึ่งกับ neutral จะได้เท่าไหร่ อ่า จริงๆแล้วมันต้องได้สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ สองร้อย ตอนนี้ไฟมันมา สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ ลายหนึ่งกับ neutral สองร้อยสามสิบโวลต์ ลายหนึ่งกับได้ลายสองกับ neutral ได้ สองร้อยสามสิบโวลต์ ลายสามกับ neutral ครับ จะได้สองร้อยสามสิบห้าโวลต์ แตกต่างกันนิดหน่อย โอเค นี่คือระบบ ตู้โหลด ไฟสามเฟส นะครับ ระบบสามเฟสก็คือ มีสายจากสายเข้ามา สี่เส้นนะครับ ห้าเส้นรวมทั้งสาย สายดินนะครับ ก็คือมันจะมีลายมาสามเส้น แล้วก็มี neutral หนึ่ง ครับ แล้วก็สายสายดินอีกหนึ่งเส้น รวมทั้งหมดเป็นห้าเส้นนะครับสำหรับระบบไฟสามเฟส ซึ่งต่อมาจากตัวมิเตอร์จากการไฟฟ้าก็จะมาสี่เส้นนะครับ ส่วนหลักดินก็คือมันต้องเป็นตอบหลักดินไว้ที่ ที่อาคารนะครับ ระบบไฟสามเฟสก็จะประมาณนี้ครับสำหรับประเทศไทย นี่จะเป็นตู้โหลดขนาดเล็กนะครับ ก็หลักการของระบบไฟสามเฟสก็ก็คงจะประมาณนี้ นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ